สองพันยี่สิบ แท้รถมือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนัทพาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรถคันนี้เลยนะครับ New Suzuki Ciaz นะครับรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ แท้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับคันนี้ไมล์น้อยนะครับ สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับรับประกันศูนย์นะครับคันนี้ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับโคตรคุ้มนะครับคันนี้จากรถใหม่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับสามารถเลือกผ่อนนะครับแบบสบายนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยซื้อได้ทุกอาชีพออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับเหมือนเดิมนะครับซื้อรถที่นี่นะครับเรามีใบเซอร์รับประกันการตรวจสภาพนะครับจากบริษัทวันทูคานะครับการันตีรถยนต์คันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชั่นนะครับของเจ้า New Suzuki Ciaz นะครับโฉมปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับว่าแตกต่างจากรุ่นก่อน แบบไหนนะครับและมีออปชั่นอะไรมาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าออปชั่นของเจ้า New Suzuki Ciaz นะครับรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบ นะครับมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าใหม่นะครับสีดำนะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับสองชั้นนะครับด้านบนและด้านล่างนะครับมาพร้อมโลโก้ Suzuki นะครับแบบโครเมียมกันชนหน้าสีเดียวกันกับตัวรถนะครับกันชนหน้าดีไซน์ใหม่นะครับดีไซน์สปอร์ตเลยนะครับ ถัดมานะครับระบบไฟหน้านะครับที่ลูกค้าได้ไปนะครับคันนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับแบบไบซีนอนนะครับ รุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับ ถัดมานะครับคันนี้นะครับล้อนะครับที่ได้ไปเป็นล้อกระทะนะครับขนาด สิบห้า นิ้วนะครับมาพร้อมยางนะครับ หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะครับระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกคู่หน้านะครับด้านหลังจะเป็นเบรกดำนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้นะครับด้านข้างเลยนะครับ ถัดมานะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นนี้ยังไม่ปรับไฟฟ้านะครับ ยังไม่พับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ ถัดมานะครับ มือเปิดนะครับ ด้านนอกสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ คันนี้กุญแจสองชุดนะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ แบบนิรภัยนะครับ มาพร้อมปุ่มกดนะครับ เซ็นทรัลล็อกเลยนะครับ และรุ่นนี้นะครับ คันนี้นะครับ มี book service นะครับ เอกสารครบเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวรถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่หารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับคันนี้นะครับ รถสวยมากนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวถัดมาเรามาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับ มาพร้อมโลโก้ Suzuki นะครับ แบบโครเมียมนะครับ แล้วก็รุ่นของเขานะครับ Ciaz นะครับ แบบโครเมียมนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ กันชนหลังสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ แบบซีดานนะครับ รุ่นนี้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เตรียมเอกสารมาจัดได้เลยนะครับ รู้ผลไวนะครับ อนุมัติง่ายนะครับที่นี่นะครับของเรานะครับ จัดแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นด้านในตัวรถกันต่อนะครับ คันนี้นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ กว้างมากๆนะครับ และนะครับเบาะนะครับที่ได้มาเป็นเบาะผ้านะครับ จากศูนย์นะครับ เบาะผ้าสีดำเลยนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ พวงมาลัยนะครับแบบ power นะครับ คันนี้ airbag คู่หน้านะครับ เครื่องเล่นนะครับมาพร้อมนะครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี นะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ปรับแบบ manual นะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ภายในหรูหรานะครับสำหรับ Ciaz นะครับโฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ออกโทนสีดำเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับ รีบเลยนะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ ไมล์แท้ สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ ประกันศูนย์หมดปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ เรื่องรถเราจริงจัง เรื่องบริการเราจริงใจนะครับ อยากได้รถมือสองนะครับ นึกถึงนัดศูนย์รถบ้านรามอินทราซอยห้า ยินดีให้บริการนะครับ ดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ภายในนะครับ ด้านท้ายคันนี้นะครับ กว้างมากนะครับ คันนี้นะครับ มีถาดวางของมาเรียบร้อยนะครับ ตรงรุ่นนะครับของ Suzuki Ciaz นะครับ สามารถจุสัมภาระได้เยอะมากๆนะครับสำหรับรถเก๋งคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ และก็ด้านในภายในห้องโดยสารกว้างๆนะครับ ผมแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะครับ รถเก๋งอีโคคาร์นะครับ ราคาประหยัดนะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ สามารถมาทดลองขับนะครับ หรือนัดดูรถนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้า ตลาดรถกลางคืนนะครับ ของเราที่นี่เราเปิดบริการทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดขอลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ